มันต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อนแล้วก็หมุนตัวนี้
แคลรี่ แคลรี่เปิด แคลรี่เปิด
เออพี่
เดี๋ยวมันก็หักก่อนไม่ได้กินพอดีเลย
เออนั่นแหละ
เฮ้ย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เพราะแต่แต่ไม่แต่อันนี้สวยอ่ะผมขอ
รู้แล้วรู้แล้ว
หนูผัวขอพวงกุญแจแล้วพี่
โอ้ยแงะใช่เหรอพี่
มันใช่เหรอให้แคล
พี่
คืออันนี้อันนี้ไว้หมุนอย่างนี้แต่ต้อง
รี่เปิดดีกว่ามั้ง
อ่า
เปิดอันนี้ออกก่อน
ใช่
อ่า
ให้ให้แคลรี่เปิดดีกว่า
เหมือนฟอฟังบ้านเราเลยนะ เหมือน
อ๋อผมรู้แล้วเอาเชือกนี่มัดแล้วก็ดึง
เออ
เอา
เออมีหลายวิธีเลยไปมามาไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
ไม่หรอกเขาคิดว่า
มันไม่เข้า
เฮ้ยแบบว่า
อันนี้คุณจะถ่ายไปทำไมแก
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดให้
ผมยังไม่ได้เปิดจริง มันต้องเอานี่ออกก่อนอ๋อได้หมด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 
เปิดยังไงเออขอหา
ใช่ใช่ใช่ได้ ต้องตามพิธี เป่านิดนึงเนี่ย
โอ้อยากกินอยากกินโอ้
โอ้แต่แม่งร้อน
โอเค
แคลรี่แคลรี่โอเค
ได้โอเค
พี่เปิดไม่เป็นแต่อยากกินเนี่ย
มันเหมือนมันเหมือนตามญี่ปุ่นเลยพี่
แคลรี่
มันเปิดไม่เป็นเนี่ยอยากกินเนี่ย
โดวิสกี้
มันต้องใช้ได้ไงที่เปิดถุงไว้เปล่าเนี่ยพี่
ใช่ มันมันต้องเปิดไอ้ตัวนี้ออกก่อน
เหรอเออเหล้าแล้วกินไม่เป็นมานี่มานี่มานี่นี่
พี่พลพี่พลเปิดได้
เชฟแชงกันยูล่า
พี่พลเปิดได้พี่พลเปิดได้
พี่พลเปิดไม่เป็น
พูดแบบข้าวหลาม พูดแบบข้าวหลามบอกแล้วเชียว
ไม่ได้ลองแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ไม่มันต้องงัดอันนั้นออกก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้นั่นหักเลยนะเกลียวหักเลยนะพี่
อ่าโอเคให้งัดเลยถูกต้องโอเคเย็ดแล้ว โอ้วันนี้เรา
เจ๊
เย็ดแล้วโอเคโอเคถูกต้อง
เขาเป็นคนเสกเองเขาก็ต้องทำงั้นแหละ
ของเขามันไม่ถามให้เขาว่าเปิดยังไงอ่ะ
เฮ้ยเขากลัวน้อยหน้า
อ๋อมันเป็นจุกไอ้นั่นแล้วไม้แล้ว
ใช่ใช่ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนไง
โอเค
โอเค โอเคเปิดได้แล้ว
คนนี้จริงๆว่าแต่ข่าวคนนี้ก็จะจะคือจริงๆคนนี้จะจีบแข่งกับพี่จิมมี่ไม่เหรอ แต่สุดท้ายแล้ว
แล้วแล้วมีใครอีกแบบ
เสร็จสุดท้ายแล้วก็ผู้กองสุดก็มานั่งเชยชมอยู่คนเดียว
พี่แอดเปิดได้ยังพี่ เฮหน่อยพี่เฮหน่อย
นี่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 
คุณเอคุณนาย ดูลูกคุณกับลูกผมอ่ะตอนนี้ เหมือนพี่กับน้องเล่า เล่นกันตลอด
เฮ้ยเรื่องเกมนะ
เฮ้ยปลาร้า
Yes พี่เขาวะ Yes
โอเค
โอเคดูดมดูดมดู
เย็ดโอเค
โอ้ปลาร้า
เอาพี่ลองดมดิปลาร้าจริงนะ
ปลาร้าอยู่ชายเลย
โอ้ย เน่าแล้ว
โอ้เออ
แค่กินก็เมาแล้ว
โอ้แค่นี้
มันจะเด็กบ่มันจะเด็กบ้านเขาบ่
โอ้เมา เออ
เดี๋ยวใครกล้ากินเลย